สวัสดีครับ iOS 18.2 จัดเต็มการตั้งค่าใหม่ๆ เพิ่มคุณสมบัติใหม่ ทำให้การใช้งานง่ายขึ้น ลื่นขึ้น ครอบคลุมยิ่งกว่าเดิม เติมสิ่งที่ขาดหายไป ให้เราใช้ iPhone ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่ใน iOS 18.2 เมื่อเราตั้งค่าการแสดงผลของไอคอนเป็นโหมดมืด โดยในหน้าจอ Home เมื่อเราแตะบนพื้นที่ว่างๆค้างไว้ เพื่อเข้าสู่โหมดการตั้งค่า แตะคำสั่ง Edit แล้วแตะ Customize จากนั้นในกรอบตัวเลือกการตั้งค่าด้านล่าง แตะเลือกการตั้งค่าไอคอนเป็นโหมดมืด แต่ตั้งค่าสีพื้นหลังเป็นโหมดสว่าง เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้ออกจากการตั้งค่าสีไอคอน ตอนนี้ไอคอนในหน้าจอ Home จะเป็นโทนสีโหมดมืดแล้วครับ จากนั้นในหน้าจอ Home เมื่อเราแตะไอคอนการตั้งค่า เพื่อเปิดการตั้งค่าของระบบ เพื่อนๆจะเห็นว่าในขณะที่สีพื้นหลังเป็นโหมดสว่าง แต่สีของไอคอนในการตั้งค่าจะเป็นโหมดมืดด้วยเช่นกัน เป็นไปตามที่เราตั้งค่าไว้ตรงกันแล้วครับ เพื่อนๆ สามารถดูภาพเปรียบเทียบกับ iOS เวอร์ชันก่อนหน้า ได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ซึ่งการตั้งค่านี้ไม่เพียงจะรองรับในโหมดมืด แต่ยังรองรับการตั้งค่าไอคอนในสีต่างๆ ด้วยครับ โดยเมื่อเราเปิดเข้าไปที่การตั้งค่าสีไอคอนอีกครั้ง จากนั้นแตะหัวข้อ Tint หรือย้อมสี แล้วทำการปรับแต่งเลือกสี รวมถึงระดับความสว่างที่ต้องการ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้ออกจากการตั้งค่าสีไอคอน ตอนนี้ไอคอนในหน้าจอ Home จะเปลี่ยนเป็นโทนสีตามที่เราเลือกแล้วครับ จากนั้นในหน้าจอ Home เมื่อเราแตะไอคอนการตั้งค่า เพื่อเปิดการตั้งค่าของระบบ เพื่อนๆจะเห็นว่าสีของไอคอนในการตั้งค่า จะเปลี่ยนไปตามโทนสีใหม่ เปลี่ยนไปตามที่เราตั้งค่าเอาไว้ให้ตรงกันแล้วครับ เพื่อนๆ สามารถดูภาพเปรียบเทียบกับ iOS เวอร์ชันก่อนหน้า ได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ โดยการเปลี่ยนสีนี้จะส่งผลต่อไอคอนที่อยู่ใน Share Sheet ด้วยนะครับ ในศูนย์ควบคุมเมื่อเราเพิ่มตัวควบคุมใหม่ แล้วเลื่อนไปที่หัวข้อ Siri มีการเพิ่มตัวควบคุมใหม่ชื่อ Type to Siri มาให้ใช้งานด้วยครับ เมื่อเราเพิ่มแล้ว เมื่อแตะบนตัวควบคุม หน้าจอสำหรับการพิมพ์เพื่อถาม Siri จะแสดงขึ้นมาพร้อมให้เราใช้งานได้ทันที วิธีนี้ทำให้เราสามารถพิมพ์ถาม Siri ได้จากทุกหน้าจอ ด้วยการเปิดศูนย์ควบคุมขึ้นมานั่นเองครับ สำหรับ iPhone ในรุ่นที่ไม่รองรับ Apple Intelligence Apple ก็เพิ่มตัวควบคุมนี้มาให้ใช้งานเช่นกันครับ แต่ไอคอนจะเป็นรูปคีย์บอร์ด ไม่ใช่รูปไอคอนของ Siri แบบใหม่นะครับ ในการอัปเดตใหม่ล่าสุดเป็น iOS 18.2 นี้ Apple ได้เพิ่มการทำงานร่วมกับ ChatGPT ซึ่งเป็นระบบ AI ชื่อดังจากบริษัท OpenAI แล้วครับ เพื่อเสริมความสามารถในด้าน AI ให้กับ iOS โดยจะทำงานร่วมกับ Siri และคุณสมบัติต่างๆ เช่น Writing Tools เป็นต้น เราไปดูวิธีการใช้งานร่วมกับ ChatGPT กันครับ เราไปเริ่มกันที่การตั้งค่ากันก่อน ด้วยการแตะไอคอนการตั้งค่า แตะ Apple Intelligence and Siri ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาให้เลื่อนลงไปด้านล่าง เพื่อนๆจะเห็นคำสั่ง ChatGPT เพิ่มเข้ามา พร้อมคำอธิบายว่า Siri และคุณสมบัติอื่นๆ สามารถใช้ ChatGPT ช่วยในการตอบคำถามของคุณ ให้เพื่อนๆแตะคำสั่ง ChatGPT เพื่อเปิดเข้าสู่การตั้งค่า ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆแตะเปิดสวิตช์ Use ChatGPT เพื่อเปิดการใช้งาน ถ้าต้องการปิดใช้งานให้ปิดสวิตช์นี้ได้เลยครับ ถัดลงมาในหัวข้อ ChatGPT Account เพื่อนๆจะเห็นคำสั่ง Sign In ถ้าเพื่อนๆมีบัญชีของ ChatGPT สามารถแตะคำสั่ง Sign In และลงชื่อเข้าใช้ได้ครับ แต่ถ้าไม่มีบัญชีก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ เพื่อนๆยังคงสามารถใช้งาน ChatGPT ได้ฟรี ในหน้าจอการตั้งค่า ChatGPT นี้ ด้านล่างจะมีสวิตช์ Confirm ChatGPT Request เมื่อเปิดสวิตช์นี้แล้ว iOS พบว่า ChatGPT สามารถช่วยคำร้องต่างๆของเราได้ เช่น การตอบคำถามของเราได้ Siri จะขออนุญาตเราก่อนที่จะส่งข้อมูลหรือไฟล์นั้นไปยัง ChatGPT การกำหนดให้ถามยืนยันก่อนเพื่อให้เรามั่นใจในคำถาม หรือไฟล์ข้อมูลที่อาจมีข้อมูลส่วนตัวของเรา ที่จะถูกส่งไปยัง ChatGPT นั่นเองครับ ด้านล่างจะมีปุ่มสำหรับเปิดแอป ChatGPT ในกรณีที่เราติดตั้งแอปเอาไว้ในเครื่อง สามารถแตะปุ่ม Open เพื่อเปิดแอปได้เลยครับ แอป Playground ยังมาพร้อมกับการตั้งค่าในการทำงาน ที่ทำให้เราสามารถตั้งค่าการแสดงผลเป็นภาษาไทยได้ด้วยครับ วิธีการตั้งค่าก็ง่ายมาก ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะ Apps ในรายการแอปที่แสดงขึ้นมา ให้เลื่อนไปยังแอป Playground หรือพิมพ์ค้นหาคำว่า Playground ก็ได้ครับ จากนั้นในผลลัพธ์การค้นหา ให้แตะเลือก Playground เราไปดูที่การเลือกภาษาในการแสดงผลกันก่อนครับ ด้วยการแตะ Language ในรายการตัวเลือกภาษา ให้เลือกภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆที่ต้องการ เพียงเท่านี้ Playground ก็จะแสดงการทำงานเป็นภาษาไทยแล้วครับ เราไปดูกันต่อที่การตั้งค่า Apple Intelligence and Siri เมื่อเปิดเข้าไป เราสามารถเปิดหรือปิดสวิตช์การทำงานต่างๆ ดังนี้ การเรียนรู้จากแอป การเปิดสวิตช์นี้จะทำให้ Siri สามารถเรียนรู้จากวิธีที่เราใช้งาน Playground เพื่อให้แสดงคำแนะนำระหว่างแอปได้ครับ Show on Home Screen Suggest Apps และ Suggestion Notifications ให้เราเลือกได้ว่าจะให้แสดงคำแนะนำและเนื้อหาจาก Playground รวมถึงคำสั่งลัดจากแอปในการค้นหาและวิดเจ็ตหรือไม่ โดยคำแนะนำและคำสั่งลัดเหล่านี้จะอ้างอิงตามการใช้งานแอป Playground ของเรานะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้ย้อนกลับไปยังหน้าจอก่อนหน้า ในหัวข้อ Search เมื่อแตะเปิดเข้าไป เราสามารถเลือกได้ว่า ในขณะที่ทำการค้นหาข้อมูล เราจะให้แสดงแอป และเนื้อหาของแอป Playground ในการค้นหาหรือไม่ เพื่อนๆสามารถเลือกเปิดหรือปิดได้ตามต้องการครับ iOS 18.2 มาพร้อมกับอีเมลที่มีการอัปเดตใหม่ เพิ่มการแสดงอีเมลแบบหมวดหมู่ รวมถึงปรับแต่งรูปแบบการแสดงผลด้วยครับ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าการทำงานได้ง่ายๆ ในหน้าจออีเมลแบบใหม่นี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าด้านหน้าของแต่ละอีเมล จะมีการแสดงรูปรายชื่อ หรือ Contact ของผู้ส่งแบบที่ต่างกันด้วยครับ ระหว่างวงกลมและสี่เหลี่ยม โดยกรอบสี่เหลี่ยมมักจะใช้สำหรับอีเมลที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ หรือการสื่อสารที่เป็นทางการ โดยมีลักษณะที่ดูเป็นทางการและจัดระเบียบมากขึ้น ทำให้เราสามารถแยกแยะอีเมลจากผู้ส่งในลักษณะนี้ได้ง่ายขึ้นครับ สำหรับกรอบแบบวงกลมจะถูกใช้สำหรับอีเมลที่มีลักษณะส่วนตัว เช่น อีเมลจากเพื่อนหรือครอบครัว รูปวงกลมให้ความรู้สึกที่เป็นมิตร และเข้าถึงง่ายกว่า ซึ่งเหมาะสำหรับการสื่อสารที่ไม่เป็นทางการ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการให้แสดงรูปรายชื่อหรือรูป contact นี้ ก็สามารถปิดได้ง่ายๆครับ ในหน้าจอ Home ให้แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนไปที่ด้านล่างสุดของหน้าจอ แตะ Apps ในรายการแอปที่แสดงขึ้นมา ให้เลื่อนหน้าจอไปยังแอป Mail หรือแตะในช่องค้นหาด้านบนแล้วพิมพ์ชื่อแอป Mail จากนั้นแตะผลลัพธ์การค้นหา เพื่อเปิดหน้าจอการตั้งค่า แล้วเลื่อนไปที่สวิตช์ Show Contact Photos แล้วแตะเปิดหรือปิดได้ตามต้องการเลยครับ ถ้าแตะปิด เมื่อย้อนกลับไปที่แอป Mail เพื่อนๆจะเห็นว่ารูปรายชื่อด้านหน้าอีเมลแต่ละรายการหายไปแล้วครับ เมื่อเรากลับไปที่การตั้งค่าแล้วเปิดใหม่ แล้วกลับไปที่แอป Mail ตอนนี้รูปรายชื่อกลับมาแล้ว เลือกใช้กันได้อย่างยืดหยุ่นเลยครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนมุมมองการแสดงผลของเมล ให้เป็นแบบเดิมที่คุ้นเคยกันมานานก็สามารถทำได้ครับ ด้วยการแตะปุ่มเมนูรูปจุด 3 จุดด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา เลือก List View อีเมลก็จะแสดงแบบเดิมแล้วครับ ถ้าอยากให้แสดงแบบใหม่ก็แตะเปิดเมนูขึ้นมา แล้วเลือก Categories แอป Mail ใน iOS 18.2 ยังมาพร้อมกับความสามารถในการแสดงอีเมลแบบกลุ่ม ที่ทำให้การจัดการกับอีเมลจากผู้ส่งรายเดียวกันทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น โดยสำหรับการจัดการอีเมลแบบกลุ่มนี้ เราสามารถเปิดหรือปิดได้ตามความต้องการในการใช้งานได้ด้วยนะครับ ด้วยการแตะปุ่มเมนูรูปจุด 3 จุด ในเมนูที่แสดงขึ้นมาเลือก Group by Sender เพื่อจัดการแบบกลุ่ม หรือยกเลิกการเลือกได้ตามต้องการเลยครับ ในการตั้งค่าการแจ้งเตือนเมื่อเราเลื่อนไปที่การตั้งค่าเมล แล้วเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด iOS 18.2 ได้เพิ่มสวิตช์ Summarize Notification มาให้เลือกเปิดหรือปิดการสรุปการแจ้งเตือนสำหรับเมลได้ด้วยครับ นอกจากนี้เมื่อเราแตะคำสั่ง Customize Notification ด้านล่าง ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา Apple ได้เพิ่มหัวข้อ Badges Count หรือป้ายตัวเลขบอกจำนวนการแจ้งเตือน โดยเลือกได้ระหว่าง Unread Message in Primary หรือข้อความจากหมวดหมู่ Primary ที่ยังไม่ได้อ่าน ซึ่ง Unread Message in Primary คืออีเมลที่อยู่ในหมวดหมู่ Primary ที่เพิ่มเข้ามาใน iOS 18.2 นั่นเองครับ หรือเลือก All Unread Message หรือข้อความทั้งหมดที่ยังไม่ได้อ่าน เลือกใช้งานได้ตามที่ต้องการ ด้านล่างในการตั้งค่าการแจ้งเตือน Apple ยังเพิ่มการตั้งค่า Primary Inbox เพื่อให้เลือกการเปิดหรือปิดการแจ้งเตือนและเลือกเสียงที่ต้องการได้ด้วย โดย Apple บอกว่าการตั้งค่า Remind Me และ Primary Inbox ในส่วนนี้ จะมีผลเหนือกว่าการตั้งค่าการแจ้งเตือนอีเมลอื่นๆทั้งหมด ตั้งแต่ Apple ปล่อย iOS 18 พร้อมแอปรูปภาพที่ดีไซน์ใหม่ทั้งหมด หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ผู้ใช้บางส่วนทั่วโลก รู้สึกไม่สะดวกในการใช้งานนั่นคือ เวลาที่เราเปิดดูคลิปวิดีโอในแอปรูปภาพ วิดีโอจะเล่นวนไปเรื่อยๆไม่หยุด เล่นจบก็เริ่มใหม่วนไปเรื่อยๆ เราต้องแตะให้หยุดเองครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 18.2 ใหม่ล่าสุด Apple ได้แก้ไขปัญหานี้แล้วครับ เราสามารถปิดการเล่นวิดีโอแบบวนไปเรื่อยๆ ในแอปรูปภาพได้แล้ว วิธีปิดก็ง่ายมาก ไปชมกันเลยครับ ในหน้าจอ Home แตะไอคอน Settings จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะ Apps ในรายการแอปทั้งหมดที่แสดงขึ้นมา ให้พิมพ์ค้นหาแอปรูปภาพหรือ Photos ได้เลยครับ เมื่อพิมพ์แล้วในผลลัพธ์การค้นหาให้แตะ Photos ในหน้าจอการตั้งค่าให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอไปที่ Switch Loop Videos แล้วปิดการใช้งานเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปเวลาที่เล่นวิดีโอในแอปรูปภาพ วิดีโอก็จะไม่เล่นวนแล้วครับ เพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS 18.2 แล้วไปปิดกันได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone 16 ทุกรุ่นที่มาพร้อมกับปุ่ม Camera Control เมื่อเราเปิดเข้าไปที่การตั้งค่า แตะเลือกการตั้งค่ากล้อง แตะ Camera Control Apple ได้เพิ่มสวิตช์ AE/AF Lock หรือการล็อกการรับแสงและล็อกโฟกัสในขณะถ่ายภาพมาให้ใช้งานด้วยครับ เมื่อเปิดใช้งานวิธีการใช้งานก็ง่ายมากครับ ด้วยการกดเบาๆค้างไว้บนปุ่ม Camera Control เพื่อล็อกการรับแสงและล็อกโฟกัสได้ทันที ง่ายๆ สะดวกใช้เลยครับ เมื่อแตะเปิดเข้าไปแล้วเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด Apple ได้เพิ่มคำสั่ง Double Click Speed เพื่อให้เราตั้งค่าระดับความเร็วในการกดปุ่ม Camera Control 2 ครั้งมาให้ใช้งานด้วยครับ โดยเลือกได้ 3 ระดับระหว่าง ค่าเริ่มต้น ช้าและเร็ว เลือกได้ปรับได้ตามสไตล์การใช้งานของแต่ละคนได้เลยครับ ในหน้าจอรายการตั้งค่า เมื่อเราแตะ Camera แล้วแตะ Camera Control จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด Apple ได้เพิ่มการตั้งค่า Accessibility หรือการช่วยการเข้าถึงเข้ามา เพื่อนๆ สามารถดูภาพเปรียบเทียบกับ iOS เวอร์ชันก่อนหน้า ได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การเพิ่มเข้ามานี้เป็นเหมือนทางลัดทำให้เราแตะเปิดไปยังการตั้งค่ากล้องในส่วนของการช่วยการเข้าถึงได้ง่ายขึ้น รวดเร็วยิ่งขึ้น จากเดิมถ้าเราเข้ามาที่การตั้งค่า Camera Control นี้ แล้วต้องการเข้าไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมในส่วนของ Camera Control ในการช่วยการเข้าถึง เราต้องออกจากการตั้งค่ากล้องนี้ กลับไปยังหน้าจอหลักในการตั้งค่า แล้วแตะเลือกการช่วยการเข้าถึง จากนั้นเลื่อนไปที่หัวข้อ Camera Control แล้วแตะเลือกอีกที ทางลัดใหม่ที่เพิ่มเข้ามานี้ทำให้เราตั้งค่าได้สะดวกขึ้น เร็วขึ้น ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ในการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ Apple ได้เพิ่มการป้องกันการเปิดแอปกล้องจากการกดปุ่ม Camera Control โดยไม่ตั้งใจแล้วครับ ซึ่งหลายๆคนพบว่าบางทีเวลาที่เราเก็บเครื่องไว้ในกระเป๋า แล้วเวลาหยิบจับเครื่องตอนที่เก็บ หรือตอนเครื่องอยู่ในกระเป๋า แล้วมีอะไรไปกดถูกปุ่มเข้า กล้องเปิดขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจทำให้เปลืองแบตโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้เราสามารถเลือกเปิดหรือปิดได้แล้วครับ วิธีปิดก็ทำได้ง่ายๆ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนไปที่หัวข้อ Display and Brightness แล้วแตะเลือก จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด Apple ได้เพิ่มสวิตช์ Require Screen On โดยอธิบายว่าในการเปิดแอปกล้องด้วยปุ่ม Camera Control หน้าจอต้องเปิดเอาไว้ก่อน เพื่อป้องกันการกดถูกปุ่มโดยไม่ตั้งใจนั่นเองครับ เมื่อเปิดสวิตช์นี้เอาไว้ จากนี้ไปเวลาที่เครื่องปิดหน้าจออยู่ ถ้ามีการกดปุ่ม Camera Control กล้องจะไม่เปิดการทำงานขึ้นมาแล้วครับ เราต้องเปิดหน้าจอขึ้นมาก่อน เมื่อกดปุ่ม Camera Control กล้องถึงจะเปิดขึ้นมา ป้องกันปัญหาได้แล้วครับ เลือกใช้งานกันได้ตามสไตล์ของแต่ละคนได้ บางคนอาจจะชอบให้ตั้งให้พร้อมใช้งาน ไม่ว่าจะเปิดหรือปิดหน้าจอเอาไว้ ก็สามารถเปิดกล้องขึ้นมาได้ทันที สะดวกกว่า เปิดได้เร็วกว่า ถ่ายรูปได้ทันใจ บางคนไม่อยากให้เปิดโดยไม่ตั้งใจ ก็สามารถไปเลือกเปิดหรือปิดกันได้อย่างยืดหยุ่นเลยครับ ในการตั้งค่าการช่วยการเข้าถึง เมื่อเราเลื่อนไปยังหัวข้อเสียงและภาพแล้วแตะเลือก Apple ได้เพิ่มสวิตช์แสดงตัวควบคุมระดับเสียงเสมอ เมื่อเปิดสวิตช์นี้ iPhone จะแสดงตัวควบคุมระดับเสียงบนหน้าจอล็อกสำหรับหูฟังและลำโพงในเครื่อง ทำให้เราแตะเพื่อปรับระดับความดังของเสียงในหน้าจอล็อกได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้นนั่นเองครับ เมื่อเลื่อนลงไปด้านล่าง Apple ยังได้เพิ่มคำสั่ง เพิ่มเสียงเข้าไปในสายโทร โดยอธิบายว่าเสียงจากแอปพร้อมกับเสียงไมโครโฟน จะสามารถได้ยินได้ในระหว่างการโทร การปิดเสียงไมโครโฟนจะปิดเสียงทั้งหมด การทำงานนี้อาจใช้โดยแอปที่ช่วยเหลือด้านการพูดและการสื่อสาร เมื่อแตะเปิดเข้าไปจะมีสวิตช์อนุญาตให้แอปเพิ่มเสียงเข้าไปในสายโทร ให้เราเลือกเปิดและปิดได้ โดยมีข้อความอธิบายว่าเสียงจากแอปพร้อมกับเสียงไมโครโฟน จะสามารถได้ยินได้ในระหว่างการโทร การปิดเสียงไมโครโฟนจะปิดเสียงทั้งหมด การทำงานนี้อาจใช้โดยแอปที่ช่วยเหลือด้านการพูดและการสื่อสาร ในหน้าจอ Home เมื่อเราแตะไอคอนการตั้งค่า จากนั้นเลื่อนหน้าจอไปที่หัวข้อเสียงและการสั่น ให้เพื่อนๆแตะเลือก ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาเลื่อนลงไปด้านล่างสุด Apple ได้เพิ่มคำสั่งจำกัดระดับเสียง เมื่อเราแตะเลือก หน้าจอการตั้งค่าจะแสดงขึ้นมา โดยมีสวิตช์จำกัดระดับเสียงสูงสุดให้เลือก เมื่อแตะเปิดใช้งานด้านล่างจะมีสไลเดอร์แสดงขึ้นมา เพื่อให้เราเลือกจำกัดเสียงสูงสุดตั้งแต่ 20% จนถึง 90% โดย Apple อธิบายว่าตั้งค่าขีดจำกัดความดังเสียงสำหรับลำโพง iPhone ของคุณ เมื่อเล่นเสียง เช่น เพลง ภาพยนตร์ และสื่ออื่นๆ ขีดจำกัดนี้ไม่มีผลต่อสายโทรศัพท์หรือการโทร FaceTime สายโทรฉุกเฉินและเสียงเตือน เสียงเรียกเข้า เสียงปลุก เสียงจากระบบ หรือเสียงจากค้นหาของฉัน ในหน้าจอรายการตั้งค่าเมื่อเราแตะค้นหาใน iOS 18.2 Apple ได้เพิ่มการตั้งค่าเครื่องมือค้นหา เพื่อให้เราแตะเลือกได้ว่าจะใช้บริการไหนในการค้นหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต ในการอัปเดตเป็น iOS 18.2 หนึ่งในคุณสมบัติใหม่ที่เพิ่มเข้ามาและมีประโยชน์มากๆ นั่นคือ Default Apps หรือการเลือกแอปเริ่มต้นในการใช้งานที่เราสามารถเลือกเองได้แล้ว อยากใช้แอปอีเมล ข้อความ การโทร รหัสผ่าน คีย์บอร์ด หรือการท่องเว็บ เช่น ถ้าเพื่อนๆอยากใช้ Chrome หรือ Firefox เป็นแอปหลักสำหรับการท่องเว็บแทน Safari ก็สามารถเลือกได้อย่างยืดหยุ่น เลือกได้ง่ายๆตามใจต้องการแล้วครับ วิธีการเลือกก็ทำได้ง่ายๆ ไปชมกันเลยครับ ในหน้าจอ Home แตะไอคอน Settings จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะ Apps ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา ด้านบนจะมีการตั้งค่า Default Apps เพิ่มเข้ามา เมื่อแตะเข้าไป เราสามารถเลือกได้ว่าต้องการใช้งานแอปไหนเป็นแอปหลักสำหรับการทำงานต่างๆ เช่น อีเมล ข้อความ การโทร การกรองการโทร การท่องเว็บ แอปรหัสผ่าน คีย์บอร์ด เช่น เมื่อเลือก Browser App รายการแอปเว็บเบราว์เซอร์ที่เราติดตั้งในเครื่องจะแสดงขึ้นมาให้เราเลือกได้ อยากใช้แอปไหนเป็นแอปหลักก็เลือกได้เลยครับ หรือเมื่อแตะเลือก Password and Codes ก็จะแสดงรายการแอปมาให้เลือกเช่นกัน รวมถึงการตั้งค่าเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องด้วยครับ ด้วยวิธีง่ายๆนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกแอปเริ่มต้นในการใช้งานต่างๆ ได้ตามความชอบ ตามใจต้องการแล้วครับ ในการตั้งค่านี้ Apple ยังได้ย้ายการตั้งค่าสำหรับแอป App Store ที่ก่อนหน้านี้เคยอยู่ในหน้าจอหลักในการตั้งค่า เข้ามาอยู่ในรายการแอปแล้วด้วยครับ ในการตั้งค่าของแอปข้อความ Apple ได้เพิ่มการตั้งค่า ตำแหน่งที่ตั้ง และคำเตือนเนื้อหาที่ละเอียดอ่อน ไม่เพียงเท่านั้นยังเพิ่มคำสั่งแอปส่งข้อความเริ่มต้น เพื่อให้เราแตะเลือกแอปหลักสำหรับใช้ในการรับและส่งข้อความได้ด้วยครับ ในการตั้งค่าของแอป Safari Apple ได้เพิ่มสวิตช์ไม่ใช่คำเตือนการเชื่อมต่อที่ปลอดภัย เมื่อเปิดสวิตช์นี้แล้ว Safari พบว่าเว็บไซต์ที่เราเข้าถึงไม่ปลอดภัย ก็จะมีการแจ้งเตือนแสดงขึ้นมาให้ทราบ คุณสมบัติใหม่นี้มีประโยชน์มากครับทำให้เราทราบว่าการเชื่อมต่อนั้นไม่ได้ใช้การเข้ารหัส เช่น HTTPS ซึ่งอาจทำให้ข้อมูลของเราเสี่ยงต่อการถูกดักฟังหรือโจมตีได้นั่นเองครับ เมื่อเปิดใช้งานสวิตช์นี้ Safari จะแสดงคำเตือนเมื่อเราพยายามเข้าถึงเว็บไซต์ที่ไม่ได้เข้ารหัสทำให้เราตัดสินใจเลือกได้ว่าจะดำเนินการต่อเข้าเว็บไซต์นั้น หรือหลีกเลี่ยงการเข้าใช้งานเว็บไซต์ เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวของเรานั่นเองครับ การตั้งค่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับความปลอดภัย และความเป็นส่วนตัวที่ Apple นำมาใช้ใน Safari เพื่อเพิ่มการปกป้องผู้ใช้จากภัยคุกคามทางออนไลน์นั่นเองครับ ถัดลงมา Apple ยังได้เพิ่มคำสั่งให้เราสามารถ Import และ Export หรือนำเข้าและส่งออกข้อมูลประวัติการเข้าชมเว็บ และข้อมูลการท่องเว็บอีกด้วยครับ ซึ่งคำสั่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามานี้มีประโยชน์หลายอย่างเลยครับ เช่น การย้ายข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ ช่วยให้เราสามารถถ่ายโอนประวัติการเข้าชมเว็บไซต์ จากอุปกรณ์หนึ่งไปยังอีกอุปกรณ์หนึ่งได้อย่างง่ายดาย เช่น จาก iPhone ไปยัง iPad หรือไปยัง Mac โดยไม่ต้องเริ่มใหม่ครับ เรายังสามารถใช้ในการสำรองประวัติข้อมูลการท่องเว็บและคั่นหน้าสำคัญ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าข้อมูลจะไม่สูญหาย แม้เปลี่ยนอุปกรณ์หรือต้องรีเซ็ตระบบครับ ประโยชน์ถัดมาคือการเปลี่ยนเว็บเบราว์เซอร์ เมื่อเราต้องการเปลี่ยนไปใช้เว็บเบราว์เซอร์อื่นๆ เช่น จาก Safari ไปยัง Chrome หรือ Firefox คำสั่งใหม่นี้ทำให้เราสามารถนำเข้าหรือส่งออกข้อมูลได้ง่ายขึ้น และยังทำให้เราสามารถควบคุมและลบข้อมูลเก่าที่ไม่ต้องการ หรือเก็บเฉพาะข้อมูลสำคัญที่ต้องการใช้งานต่อได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ ฟีเจอร์นี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการการจัดการข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถช่วยให้ประสบการณ์การท่องเว็บ สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้เป็นการตั้งค่าหลักๆใหม่ล่าสุดของ iOS 18.2 ที่ทำให้การใช้งาน iPhone ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น มีประสิทธิภาพยิ่งกว่าเดิมด้วยคุณสมบัติ Apple Intelligence ในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อนบน iPhone เพื่อนๆที่อัปเดตแล้วใช้งานแล้วเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ